ผักไชยา นี้มี ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ต้านจุลชีพ ช่วยให้โลหิตหมุนเวียนได้ดี ช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย ป้องกันภาวะโลหิตจาง บำรุงสมอง ป้องกันการเกิดโรคไขข้ออักเสบ รักษาโรคตับอักเสบ และโรคเบาหวาน คุณผู้ชมครับ มีงานวิจัยนะครับในวารสารวิจัยราชภัฏพระนคร สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ปีที่ สิบห้า ฉบับที่ หนึ่ง เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ งานวิจัยชิ้นนี้ออกมา เป็นบทความวิจัย พฤกษทางเคมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระฤทธิ์ในการยับยั้งอัลฟาอะไมเลสแล้วก็ อัลฟากลูโคซิเดสของสารสกัดคะน้าเม็กซิโกนะครับ เขาบอกไว้ว่ามีคุณสมบัตินะมีฤทธิ์ทางยา มีสรรพคุณหลายอย่างคะน้าเม็กซิโกหรือผักชายา หรือบางแห่งก็เรียกว่าผักชายา บางทีก็เรียกว่าผักผงชูรสนะครับ เพราะว่ารสชาติของ ใบนะฮะใบ ของต้นชายาเนี่ย เมื่อเราทำให้สุกแล้วมันจะมีรสหวานตามธรรมชาติเลยนะครับ มีเนื้อสัมผัสที่นุ่มนะครับ มีเส้นใยเยอะ มีวิตามิน ซีสูง มีโปรตีน แคลเซียม โพแทสเซียม มีเหล็ก อันนี้ก็คือสารอาหารเยอะแยะมากมาย แต่ว่าการที่จะนำมา รับประทานเนี่ย เราจะต้องทำให้สุกก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้ารับประทานแบบใบดิบเนี่ย รับประทานไม่ได้ มันจะมีพิษนะครับ มียางด้วยนะ แล้วก็รสชาติมันก็จะขม สังเกตนะครับ เวลาจะเอามารับประทานต้องเป็นใบลักษณะนี้นะครับ ที่พบทั่วไปในบ้านเรานะ มันก็จะมี ลักษณะของใบอยู่สองอย่างนะ ที่มีขอบแบบนี้เรียบๆกับแบบขอบหยักๆนะครับ ไอ้ถ้าขอบเรียบแบบนี้จะรับประทานได้นะครับ มีรสชาติที่ไม่ขม เวลาสุกแล้วลวกหรือว่า ทำให้สุกผัดแล้วเนี่ยจะหวานนะมีรสหวานธรรมชาติ แต่ ถ้าตัวใบที่มีขอบหยิกนั่นก็คือมันจะขม ทำยังไงก็ขมนะฮะ นั้น มันไม่น่ารับประทาน หรือว่าอาจจะรับประทานไม่ได้นะ เพราะว่าเคยชิมดูแล้ว ที่แรกเข้าใจผิดคิดว่ามันเหมือนกัน ก็ลองมารับประทานดูลวกเสร็จ กินไม่ได้ขมนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาไปโดนยางมันเนี่ย โดนที่มือยางจะกัดคันนะครับ เป็นผื่นแดง อันนี้ต้องระวัง แต่ถ้าเป็นใบแบบนี้ ไม่เป็นไร เอามาลวกนะกินกับน้ำพริกก็ได้ทำไข่เจียวก็ได้นะทำไข่เจียวใช้แทนชะอมนะอันนี้ก็คือคะน้าเม็กซิโกกับไข่เจียวนี้ก็ถือว่าอร่อยนะมันจะออกรสออกรสหวานนะ ไม่มีกลิ่นฉุนเหม็นหืนอะไรไม่มีเหม็นเขียวไม่มีครับ แนะนำควรอย่างยิ่งนะครับหามาปลูกปลูกง่ายแค่เอากิ่งมากิ่งเดียวนะครับเอามาเสียบลงดินที่ไหนก็ได้ใส่กระถางก็ได้ แล้วมันก็จะแตกใบออกแล้วพอมันโตขึ้นแล้วก็สามารถเก็บกินได้ที่รั้วข้างบ้านหรือบริเวณที่ว่างข้างบ้านนะครับแต่ต้อง ดูดีๆนะครับต้องเป็น ใบแบบนี้นะครับถ้าเป็นใบขอบหยิกมาเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์นะครับ